สวัสดีครับทุกท่าน เอ็มครับ มาฝึกกันอีกแล้วครับ โอเคครับ EP นี้เรา ก็ชิวๆนะครับ หลังจากที่เรา ฝึกไปเรียนรู้เรื่องของ ระดับของสมาธิแล้ว EP นี้ครับ EP นี้ก็ ง่ายๆครับ ก็คือการฝึกรู้ตัวแล้วก็ดึงกลับ พูดเหมือนง่ายนะครับ จริงๆแล้วพูดเหมือนง่าย การฝึกรู้ตัวแล้วก็ดึงกลับนั่น มี แนวทางแล้วก็วัตถุประสงค์อะไรนะครับ ก็คือ วัตถุประสงค์ก็คือให้เราหัดครับ หัด รู้ตัวครับว่าปัจจุบันเราทำอะไรอยู่ เราอยู่กับการฝึกของเราหรือเปล่า หรือเราไม่ได้อยู่ นะครับ แล้วก็ดึงมันกลับครับ ดึงมันกลับ เช่นเราจับลมใช่ไหมเราก็นั่งจับลมไปเรื่อยๆครับ เราก็รู้ตัวครับ เรารู้สึกที่ปลายจมูกใช่ไหมครับ แล้วก็รู้สึกถึงลมเข้าลมออกลมเข้าลมออกของเราไปเรื่อยๆครับ ตามไปเรื่อยๆ เราต้องรู้ตัวอยู่ตลอดเวลาครับ ฝึกรู้ตัวว่าตอนนี้เรา จับลมอยู่ตามวัตถุประสงค์ ตามเป้าหมายที่เราจะฝึกนะครับ ตามเป้าหมายที่เราจะฝึก ปุ๊บเนี่ยเราก็อยู่กับลม เราก็จับลมรู้สึกถึงลมไปเรื่อยๆครับ ฝึกรู้ตัวไปเรื่อยๆครับ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับ แล้วถ้าสมมุติว่า เราส่งจิตออกนอก เกิดมีเสียง หมาเห่า เกิดมีเสียง แว้นมอไซค์ เกิดมีเสียงใครเปิดประตูเอี๊ยดมา เกิดมีเสียงนู่นเสียงนี่เสียงอะไรก็ตามครับ ข้างบ้านเจาะฝาผนังหรืออะไรก็ตามใครตีนู่นนี่นี่นั่น ใครกินข้าวป้องเป้งป้องเป้ง หรือใครผัดกับข้าวอะไรพวกนี้ครับ ถ้าเรา ไปสนใจ เฮ้ย หมาข้างบ้านเห่าอีกแล้ว เฮ้ย มีใครเปิดประตู ใครเบิ้ลรถเนี่ยใช่ไหมครับ เสียงโทรศัพท์ใครใครคุยโทรศัพท์ใครนู่นนี่ เสียงนู่นเสียงนี่นะครับ ถ้า เราหลุดไปสนใจปุ๊บเนี่ย ให้เราฝึกครับ ให้เราฝึกรู้ตัว รู้ตัวว่า เฮ้ย ต้องรีบรู้ตัวครับ รู้ตัวแทบจะตลอดเวลาเลยครับ เราต้องตลอดเวลา เฮ้ย ถ้าเราสนใจปุ๊บ เฮ้ย ไม่ใช่ละ ไม่ใช่การฝึกของเรา ดึงกลับครับ ดึงกลับ ไม่ต้องไปสนใจ โหเอ้ย พลาดอีกแล้ว โถเอ้ย กะว่าตั้งใจว่าจะทำให้ได้ตลอด 5 นาที 10 นาที โถเอ้ย อย่าไปสนใจครับ ไม่ต้องไปสนใจ ตัดทิ้งไปเลยครับ ตัดทิ้งไปเลย ถ้า สมมุติว่าเรารู้ตัวปั๊บ เฮ้ย รู้ตัวแล้วไม่ใช่ครับ ดึงกลับครับ ดึงกลับ ไม่ต้องไปสนใจครับ เกิดอะไรขึ้น นั่นเป็นอดีตไปหมดแล้วครับ ดีไม่ดีอะไรช่างหัวมันครับ ปุ๊บเนี่ย เราไม่ต้องสนใจครับ กลับมา รับรู้ลมใหม่ ปรับความตั้งใจใหม่ครับ เอาใหม่ เหมือนกับล้มแล้วก็ลุกใหม่ครับ เอาใหม่ครับ บอกกับตัวเองเสมอครับ เอาใหม่ ก็จับไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับก็จับไปทีนี้สมมุติว่ามันมี เมื่อกี้เป็นหูใช่ไหมหูใช่ไหมอาจจะมีเสียงนู่นเสียงนี่มารู้ตัวครับเฮ้ยไม่ใช่แล้วเราสติเราไม่ได้อยู่ที่ลมแล้วสติมันไปสนใจที่เสียงที่หูนี่ที่ข้อมูลหรือเสียงหรือ ที่มันรับเข้ามาทางทวารหูครับที่มันแปลงเป็นข้อมูลขึ้นมาสู่สมองเราเนี่ยเฮ้ยเข้ามาในจิตเราเนี่ย เฮ้ยเราไป สนใจข้อมูลที่เข้ามาจากทางหูได้ไงไม่ได้ เฮ้ยไม่ใช่ จุดประสงค์เราคือการจับลมเพื่อให้มันเป็นสมาธิรู้ตัวครับเฮ้ยไม่ใช่นี่ไม่ใช่ลม ไม่ต้องสนใจครับดึงกลับมา ปุ๊บสนใจลมใหม่ แล้วก็มาจับลมใหม่ครับ ฝึกของเราใหม่ เคลียร์ออกครับไม่ต้อง ไปอยากเฮ้ยอยากจะอย่างงู้นไม่ต้องโมโหไม่ต้องหงุดหงิดพวกนี้นิวรณ์ระวังนะครับนิวรณ์มันจะเข้ามา มันจ้องมาแทงหลังเราอยู่แล้วครับแทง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 เหมือน <laughs> มันก็เหมือน หลายๆคนเคยเจอบางคนโดนเพื่อนแทงหลังอะไรก็ว่าไปนะครับ คือ พวกนิวรณ์เนี่ยมันกะ มันพลาดเราพลาดเมื่อไหร่มันเข้าแทรกหมดเลยครับความอยากความโกรธความง่วงความกลัวลังเลสงสัยเฮ้ยเสียงอะไรเนี่ย ตัดทิ้งไหมครับดึงกลับมา โอเคนี้ หูใช่ไหมครับเสียงละภาพเหมือนกันครับภาพเหมือนกัน นั่งไป มีแสงแวบเข้ามาเฮ้ยแสงอะไรอ่ะ เหมือนโฆษณาสมัยก่อนว่าไอ้ที่เป็นโฆษณามอไซค์อ่ะที่ขับกันเร็ว อย่างเงี้ยครับแล้วก็เฮ้ยอะไรแวบๆไม่ใช่นะครับคือไม่ต้องไปสนใจมันครับไม่ต้องไปสนใจ ถ้าเราเห็นแสงปุ๊บ ไม่ต้องไปสนใจครับถ้าเราสมมติเฮ้ยเราตามแสงไปเราตามหมอกควันตรงนี้ไปเราตาม นิมิตเราตามภาพหรือเราตามความฝันก็ตามนะครับ รู้ตัวครับเฮ้ยนี่ไม่ใช่จุดประสงค์เรา นี่วัตถุประสงค์เราคือการทำสมาธิด้วยการจับลม ไอ้สิ่งเหล่านี้ครับมันจะมากวน ให้เราฝึกรู้ตัวครับรู้ตัวเฮ้ยนี่ไม่ใช่ลม รีบรู้สึกรู้ตัวให้เร็วตอนแรกอ่ะมันจะไม่เร็วหรอกครับมันจะช้าครับมันจะไหลไปกับสิ่งที่เราได้ยินไหลไปกับสิ่งที่เราเห็นไหลไปกับ ต่างๆสิ่งต่างๆตามทวาร5ที่มันเข้ามาในจิตเรานะครับ เข้ามาในตัวเราเข้ามาในจิตเรามันจะไหลไปครับ ช่วงแรกครับไม่เป็นไรเฮ้ยไหลยาวหน่อยดูซีรีส์ไปเรื่องนึง <laughs> ใช่ไหม ดูมิวสิกวิดีโอไปเรื่องนึงอ๋อรู้ตัวแล้ว มันจบไปแล้วดึงกลับมา จับลมเหมือนเดิม รอบต่อไปรู้ตัวให้ไวกว่าเดิมครับรู้ตัวให้ไวกว่าเดิมไม่ใช่ว่าผมทำคลิปแล้วแบบเฮ้ยทุกคนมันต้องทำได้หมดเป็นไปไม่ได้ครับทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่คลิปตั้งแต่วันแรก จนถึงวันนี้ คลิปวันที่16ละ ไม่ใช่ว่าเรียนปุ๊บทำได้เลยเรียนปุ๊บทำได้เลยมันอยู่ที่การฝึกฝนนะครับ ฉะนั้นช่วงแรกๆครับมันจะรู้ตัวช้าเราก็ดึงกลับไม่เป็นไรครับอาจจะหลงไป10นาที เราก็ดึงกลับไม่เป็นไรครับรอบ2อาจจะเหลือ9นาที ครึ่ง9นาทีรอบต่อไป9นาที8นาที7นาทีทำให้เร็วครับทำให้เร็วพอเราฝึกรู้ตัวแบบนี้ครับแล้วเราดึงกลับฝึกรู้ตัวดึงกลับฝึกรู้ตัวดึงกลับเดี๋ยวพอเราทำเป็นนิสัยพอเราทำเป็นนิสัยทำมันจนเข้าสายเลือด แล้วมันจะเป็นระบบออโต้ครับตอนแรก มันจะยากหน่อยเฮ้ยหลุดอีกแล้วดึงกลับมา เฮ้ยหลุดอีกแล้วดึงกลับมาให้ไวครับรู้ตัวให้ไวเฮ้ยหลุดอีกแล้วไม่ใช่ลมดึงกลับมาให้ไวให้ไวแต่พอมันชำนาญพอมันทำไปจนเป็นนิสัยพอมันซึมเข้าร่างกายนะครับ เดี๋ยวมันจะออโต้ครับพอมันหลุดไปปุ๊บเนี่ยมันแวบเดียวมันก็จะดึงกลับมาละ พอมันหลุดไปปุ๊บแวบเดียวมันจะดึงกลับมาละมันเป็นความ เคยชินที่เราฝึกไว้ครับฝึกไว้ว่าเฮ้ยหลุดแล้วไม่ใช่ดึงกลับมาเฮ้ยหลุดรู้ตัวดึงกลับมาเฮ้ยหลุดรู้ตัวดึงกลับมา อย่างเงี้ยครับ ค่อยๆฝึกไปจนมันเร็วจนมันวุบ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 ดึงกลับมาให้เร็วดึงกลับมาให้เร็วนะครับมันก็ ฝึกเราจะได้ฝึกหนึ่งรู้ตัวด้วยว่าเฮ้ย สติเราออกไปละ จิตเราวิ่งออกไปละสติของเราครับกำลังสติของเราครับมันมีกำลังไม่พอที่จะ control ให้จิตเนี่ยมันอยู่เฉพาะกับลมของเราอย่างเดียวฉะนั้นเราต้องฝึกไปเรื่อยครับจน กำลังสติของเราครับสามารถเอาไอ้ตัวจิตที่มันชอบดิ้นไปนู่นดิ้นไปนี่นี่เนี่ย เอามันจนอยู่หมัดครับเอามันจะอยู่หมัดฝึกไปเรื่อยครับฝึกไปเรื่อย นะครับอ่ะหู ตา อะไรอะสัมผัส เดี๋ยวมีแมลงเดี๋ยวมีมดเดี๋ยวมีอะไรเนี่ย ถ้าจิตไปแล้ว จิตมันจะมีอะไรมาไต่ปูไต่ นั่งอยู่คนเดียวดันมีปูไต่นั่งอยู่คนเดียวดันมีคนมานวด ไหล่นวดอะไรเดี๋ยวฝึกไปเรื่อยครับเดี๋ยวก็เจอ นะครับมันก็เป็นแค่ความบันเทิงอย่างหนึ่งนะครับ อย่าไปใส่ใจครับไม่มีอะไรครับ พอเราเอ้ยมีอะไรมาไต่ไม่มีแมลง ถ้าเรากลัวมันจะเข้าหูเข้าจมูก ปัดออกให้จบครับเขี่ยตัวเองออกให้จบดูดีเอ้ยมีใครมากินขนมเรากินขนมทำขนมเลอะไว้ทำให้มดขึ้นหรืออะไรหรือเปล่าครับเคลียร์ออกครับเคลียร์ออกเคลียร์ออก แล้วก็เคลียร์ออกเสร็จก็ดึงกลับมาครับ ดึงกลับมาแต่ถ้าเป็นอาการคันนิดๆหน่อยๆหรืออะไรครับก็ถ้าสมมุติว่ามันมีรู้สึกเหมือนมีอะไรมาสัมผัสร่างกายแต่ดูแล้วมันไม่มีอะไรครับให้รีบดึงกลับมา กับการฝึกของเราครับกับการฝึกของเราเรื่องของกายเนี่ยเวลาเรานั่งฝึกคนเดียวมันอาจจะดูหลอนๆหน่อย นั่งฝึกคนเดียวแต่นั้นมี มือมานวด <laughs> มันก็หลอนๆใช่ไหมครับอย่าไปซีเรียสครับอย่าไปซีเรียสไม่มีอะไรไม่มีอะไรครับ ไปพบด้วยตัวเองก็จะเข้าใจว่ามันไม่มีอะไรนะครับมันไม่มีอะไร มีอะไรเกาๆคันๆหรืออะไรพวกนี้มีอะไรมาไต่มีเหมือน อะไรต่างๆนะครับก็ไม่ต้องไปสนใจครับรู้ตัวเฮ้ยไม่ใช่ลมกลับมาจับลม ปรับความตั้งใจใหม่ แต่กรณีที่ มี รู้สึกทางกาย กรณีที่รู้สึกทางกายสิ่งต่อมานะครับที่จะเจอมักจะเป็นความกลัวมันจะขนลุกมันจะกลัวครับ ตั้งสติดีๆครับไม่เป็นไรครับลืมตามาดูเลยครับไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลยในกอไผ่เลยครับ ไหนไม่มีไม่สนใจครับจิตมันกลัวของมันไปเองครับ รีเซ็ตตัวเองใหม่ครับ ไม่มีอะไรดูดีๆชัดๆไม่มีอะไรเฮ้ยไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ใช่ไหมครับเคลียร์ตัวเองใหม่ครับแล้วดึงกลับมาฝึกใหม่ครับ ถ้าสมมุติว่ามัน ยังกลัวอยู่ครับลืมตาไปเลยครับนั่งลืมตาจับลม สักพักพอนิ่งแล้วก็หลับตาใหม่ครับ นะครับรู้ตัวนะครับรู้ตัวฝึกรู้ตัวแล้วก็ดึงกลับให้ไวนะครับดูตัวดึงกลับให้ไฟ เรื่องรสชาติเนี่ยไม่เกี่ยวอยู่แล้วตัดทิ้งไปครับกลิ่นน้อยครับ อาจจะมีกลิ่นธูปกลิ่นคนทอดปลาทูคนตำน้ำพริกคนกลิ่นน้ำพริกกะปิกลิ่น <laughs> อะไรก็ช่างครับคือแบบแม่พูดแล้วหิว นะครับก็ ถ้าได้กลิ่นอะไรมาแปลกๆ สงสัยมันสงสัยได้เราก็อาจจะสงสัยยาวนู่นนี่ไม่เป็นไรครับ ก็เหมือนกันครับรู้ตัวเฮ้ยนี่ไม่ใช่ลมละนี่ไม่ใช่การฝึกของเราดึงกลับมาครับดึงกลับมาเราก็ฝึกใหม่ เราก็อย่าไหลไปหอมเหลือเกิน แม่เย็นนี้ต้องไปซื้อไม่ใช่นะครับ ไข่ชะอมน้ำพริกกะปิอะไรอย่างเงี้ยก็ อย่าไหลไปไหลก็ไม่เป็นไรครับเฮ้ย เราก็แบบเฮ้ยไม่ใช่แล้วว่ะ เราตั้งใจมานั่งจับลมทำสมาธินี่ว่ะโอเคไม่เป็นไรดึง เอามาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ครับเอาใหม่ ใช่ไหมครับอย่างนี้เราก็เอาใหม่เอาใหม่ตลอด เนี่ยรูป รสรสผ่านกลิ่น เสียง สัมผัส ครบแล้วนี่ ใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นนิมิตไม่ว่าจะเป็นเสียงไม่ว่าจะเป็นสัมผัสไม่ว่าจะเป็นกลิ่นรสไม่มีอยู่แล้วครับเนี่ยครับอะไรที่เข้ามากวนหรือจิตเราออกไปสงสัยออกไปนู่นนี่นี่ออกไปเที่ยวครับจิตมันจะ อยากรู้ของมันมันขี้เผือกครับ จริงๆว่ามันก็คือธาตุรู้นั่นแหละครับแต่มันอยากรู้ไปหมดครับมีอะไรเข้ามามันจะอยากรู้เฮ้ยอะไรนู่นนี่นี่นั่น ถ้ามันออกไปเมื่อไหร่ครับ รู้ตัวครับเฮ้ยไม่ใช่ มันเหมือนกับเราขับรถอยู่ครับแล้วแบบ อยู่ดีมันก็แบบ ลงคันนาเงี้ย <laughs> ลงคลอง ขับลงเหวนู่นนี่นี่นั่นขับดีๆครับขับให้ตรงทางถ้ารู้ว่ามันไม่ตรงทางเราเห็นแล้วแบบเฮ้ยมันไม่ตรงทางมันจะตกทางแล้วดึงกลับมาครับดึงกลับมาในทางของเรานะครับเหมือนเราขับรถนั่นแหละครับ เหมือนกันครับจิตมันไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเรารู้ตัวเฮ้ยดึงกลับก่อน มันไม่ใช่จุดประสงค์มันไม่ใช่สิ่งที่เราตั้งใจเราจะมาละอกุศลเราจะมานั่งทำสมาธิทำให้จิตใจสงบรีเซ็ตจิตใจทำนั่งเอาบุญกุศล ทำดี เจริญกุศลยกระดับจิตเราให้สูงขึ้นปุ๊บอะไรที่มันไม่ใช่อะไรที่มันดึงเราออกจากเส้นทางของเรา ดึงเราออกจากการจับลมจากการภาวนา บริกรรมจากการฝึกกสิณหรือรูปฌานก็ตามนะครับอะไรที่มันดึงเราออกไปครับเราหักหัวเลี้ยวกลับเข้ามาครับ เราก็ตั้งหลักเอาใหม่ครับ อย่าไปเสียดายมันครับเวลาที่ผ่านไปก็คือประสบการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างคือประสบการณ์ทั้งนั้นครับ แล้วก็ฝึกของเราใหม่ ก็คือ ฝึกรู้ตัวแล้วก็ฝึกดึงกลับนะครับ แล้วเดี๋ยวสุดท้ายครับทำไปจนเป็นนิสัยจนเป็นนิสยะนะครับแล้วสิ่งเหล่านี้มันจะกลายเป็นระบบออโต้ครับเวลาหลังๆเรานั่งไปปุ๊บ พอดึงไปออกหน่อยเอ้ยไม่ใช่ละดึงกลับมาไปต่อ ความรู้สึกที่มันเป็นสมาธิมันจะยังไม่หายไปครับเพราะว่าเราดึงได้เร็ว เพราะเราดึงได้เร็วมันจะยังไม่หายไปครับมันจะยังต่อเนื่องไปได้แต่ถ้าเราไหลตามไปโอ้โหยาวๆเลย แล้ว ก็ดึงกลับมาสมาธิเราก็ต้องอาจจะเริ่มใหม่แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็เป็นการฝึกนะครับตอนแรกก็ อาจจะทำได้ไม่ดีมันจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆฝึกเข้าไปเลยค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ต้องท้อครับไม่ใช่เรื่องที่จะทำได้กัน3วัน7วันบางคนฝึกกันเป็น10ปีเป็นปี10ปี20ปีค่อยๆไปเรื่อยๆครับสะสมไปทีนิดทีนิดทีนิดสิ่งที่เราทำทุกวันอาจจะได้ไม่ดีมากหรือดีมากหรืออะไรก็ตามมันเป็นการสะสมประสบการณ์ของเราไปเรื่อยๆครับให้กำลังใจตัวเองไปเรื่อยครับไม่ต้องไปสนใจสิ่งที่ผ่านมา ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรวันนี้ไม่โอเคพรุ่งนี้เอาใหม่ รอบนี้ไม่โอเคเฮ้ยดึงกลับเอาใหม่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 ตลอดนะครับเพื่อที่เราจะฝึกจิตของเราให้มันดีขึ้นฝึกกำลังสติ ให้มันแข็งแกร่งในการที่จะคอนโทรล ตัวจิตให้มันอยู่กับ กุศลแล้วมันละอกุศลนะครับอันเนี้ยก็จะ เป็น เหมือนกับเทคนิคหรือมันก็ไม่ใช่เทคนิคนะแต่มันเป็นเรื่องปกติที่ควรทำแต่เพียงแต่ผมก็จะมาพอยว่าฝึกรู้ตัวให้ไวแล้วก็ดึงกลับ ฝึกรู้ตัวให้ไวแล้วก็ดึงกลับ ทำจนเป็นนิสัยทำจนเป็นนิสยะทำจนชำนาญแล้วสิ่งเหล่านี้มันก็จะติดตัวเราไป แล้วเวลาเราไปฝึกที่ไหนมันก็จะรู้ตัวไวแล้วก็ดึงกลับ ไอ้ตรงนี้ครับ point หนึ่งเลยครับ point หนึ่งที่สำคัญเนี่ยทำไมมันถึงสำคัญครับการรู้ตัวให้ไวเนี่ยมันจะไปส่งผลในอนาคตที่เราจะเรียนกันรู้ เรื่องของ อกุศลในตัวเองรู้ว่าเฮ้ยเราโกรธนะเฮ้ยเราโลภนะเฮ้ยเรามีมานะนะเฮ้ยเรามีโมหะนะเฮ้ยเรากลัวนะ ถ้าเราฝึกรู้ตัวอย่างนี้ให้ไวการไปฝึกข้างหน้าที่เราจะไปจับอกุศลของเรา ในใจของเราเนี่ยที่มันโผล่มาเนี่ยเราจะรู้ตัวไวครับพอเรารู้ตัวไวมันเกิดอะไรขึ้นครับ มันยับยั้งทันครับเฮ้ยโมโหถ้าเรารู้ตัวเราว่าโมโหมันยับยั้งทันครับแต่ถ้าเราไม่ฝึกรู้ตัวแล้วเราไหลไปความโมโหไหลไปกับภาพไหลไปกับเสียงถ้าเราไหลไปอย่างนั้นไปเกิดอะไรขึ้นครับโมโหมันก็เดี๋ยวมีเรื่องชกต่อยกัน ฆ่ารันฟันแทงหรือแล้วแต่นะครับมันก็จะมีการขโมยทำผิดนู่นนี่นี่ทำสร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่นฉะนั้นตัวนี้ครับเป็นพื้นฐานที่จะไปต่อยอดในอนาคตนะครับที่เราจะเอาไว้ control หรือควบคุม จิตที่มันเป็นอกุศลนะครับแต่เรายังไม่ถึงตอนนั้นครับพื้นฐานของเราก็คือการฝึก รู้ตัวว่าจิตเราเนี่ยไม่ได้อยู่ในลู่ในทางไม่ได้อยู่ในการโฟกัสการฝึกสมาธิของเราฝึกรู้ตัวแล้วก็ ฝึกดึงกลับ จนเป็นนิสัยจนเป็นชำนาญจนให้มันชำนาญนะครับแล้วก็จะเป็น พื้นฐานนะครับในการต่อยอดในอนาคตที่เดี๋ยวผมก็จะสอนไปเรื่อยๆนะครับโอเคนะครับประมาณนี้ EP นี้ก็ดูเหมือนจะง่ายหรือดูเหมือนจะเป็นเรื่องของธรรมดาแต่ก็สำคัญเป็นพื้นฐานที่สำคัญในการที่จะเราไปฝึก ไปต่อสู้กับชีวิตจริงไปต่อสู้กับกรรมไปต่อสู้กับบททดสอบในชีวิตจริงของเราในอนาคตนะครับประมาณนี้ครับ โอเคเหมือนเดิมครับ หลังจากที่เราเรียนกันเสร็จแล้วเราก็มาฝึก นะครับ5นาทีครับเดี๋ยวผมจับเวลาให้นะครับสักครู่นะครับ ท่านใด พร้อมแล้วก็ไปได้เลยนะครับอันนี้มันเซตไว้แล้วนะครับ5นาที ได้ครับนั่งอย่างนี้แหละ โอเคครับไปครับ ครบ 5 นาทีแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมครับแผ่เมตตาแล้วก็ค่อยๆถอยออกมานะครับ เป็นไงครับ เราก็ อาจจะมีเพื่อนๆผมเองหรือเพื่อนๆที่เข้ามาฝึกด้วยกัน 5 นาทีนี้ก็อาจจะมีการส่งจิตออกนอกหรือได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนู่นนี่นี่นั่นอาจจะมีหลุดไปบ้างปุ๊บรีบดึงกลับมาหลุดไปบ้างปุ๊บรีบดึงกลับมานะครับให้สมาธิมัน ต่อเนื่องนะครับแล้วก็ฝึกจนเป็นนิสัยเป็นนิสยะนะครับผม แล้วก็ ฝึกเราก็ฝึกด้วยกันครับฝึกไปด้วยกันเลยครับผม ก็โอเคครับ EP นี้จบแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนะครับมีอะไรสงสัยยังไงก็คอมเมนต์แนะนำกันเข้ามานะครับผมจริงๆแล้วผมแปะ ID Line ไว้ให้ด้วยนะครับสามารถแอดไลน์เข้ามา พูดคุยสอบถามหรืออะไรยังไงแนะนำติชมได้หมดครับไม่ซีเรียสยินดีทั้งหมดนะครับ ไหนๆก็แปะไปแล้วยังไงก็ สบายๆนะครับ ก็ EP นี้จบแล้วยังไงลาไปก่อนเจอกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ